สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่206ไล่ตามจับฆาตกรถึงแดนผืนอินทนิล ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงทั้งๆที่ควรจะท้องฟ้าสดใสเจิดจ้าแต่ข้างหน้าสวีชิงแสงกลับไม่ได้สว่างแบบนั้นแล้ว ทั้งๆที่ท่าเรือ176เอโวกเวกแต่ในความรู้สึกของสวีชิงเหมือนเสียงเหมือนจะเงียบหายไปหมดแล้ว ความรู้สึกที่ไม่เหมือนเรื่องจริงอย่างรุนแรงทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างนี้เหมือนเป็นเรื่องล้อเล่นเท่านั้นกลุ่มคนที่เดินมาจากที่ไกลนกที่โบยบินผ่านฟ้าเสียงเรือที่มาจากท้องทะเลทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนถูกสกัดกั้นจากการรับรู้ของเขา เหมือนว่าโลกในความเข้าใจของเขากลายเป็นสองชั้นชั้นหนึ่งคือทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนอีกชั้นหนึ่งมีเพียงตัวเขาเท่านั้น กระทันหันเหลือเกิน ข่าวที่ปุบปับประเภทนี้น้อยนักที่มีคนยอมรับได้ในทันทีและน้อยนักที่จะมีคนตั้งตัวกลับมาได้ในทันทีสวีชิงโซเซถอยหลังไป 3-4 ก้าวออกแรงเกาะราวกั้นเรือใหญ่เวทเอาไว้ ลมทะเลพัดมาพัดเส้นผมดำของเขาปลิวไสวแต่กลับพัดพาความอัดอั้นที่เกิดขึ้นในใจให้สลายไปไม่ได้เขาอยากจะตะโกนอยากจะคำรามแต่กลับเปล่งเสียงไม่ออก สวีชิงให้ความสำคัญกับบุญคุณเป็นอย่างมาก สุดท้ายก็จะได้พบกันหรือสวีชิงพึมพำในใจ เขานึกถึงเรื่องในวันวานที่ฐานที่มั่นคนเก็บกวาดตัวเองหาดอกลิขิตฟ้านึกถึงเรื่องในกระโจมสายตะล้ำลึกของปรมาจารย์ไปนึกถึงภาพที่ตัวเองเอาสมุนไพรอื่นๆมาแกล้งถาม สุดท้ายเบื้องหน้าของเขาก็มีภาพที่รถม้าแต่ละคันๆจากไปไกลปรมาจารย์ไปนั่งอยู่บนนั้นใบหน้าแก่ชรามีรอยยิ้มปรากฏขึ้นพยักหน้ามาให้ตน ตอนนี้ถึงอย่างสลายหายไปหมดแล้ว หัวหน้าเลยมอบความรู้สึกญาติพี่น้องให้สวีชิง ปรมาจารย์ไปมอบบุญคุณยิ่งใหญ่ให้สวีชิง ชายชราทั้งสองคนนี้พูดได้ว่าเป็นคนที่ดึงเด็กหนุ่มที่เดินออกมาจากในเมืองที่เสี้ยวหน้าเทพเจ้าลืมตาฝนเลือดและซากศพเกลื่อนกลาดประดุจนรกเวจีให้กลับมาอยู่ในโลกมนุษย์อีกครั้ง เพียงแต่ฟ้าดินไร้ความเมตตากลียุคไร้ความปราณี ชีวิตในโลกใบนี้คือสิ่งไร้ค่า ต่อให้หลังจากสวีชิงเข้าสำนักเจ็ดเนตรโลหิตแล้วหลายครั้งที่ได้เห็นได้ยินล้วนไม่ใช่ความเย็นชาทั่วทุกแห่งหนแบบในฐานะที่มั่นคนเก็บกวาดแบบนั้นแต่แสดงให้เขาเห็นด้วยอีกวิธีหนึ่ง ทว่านี้ไม่ได้หมายความว่าข้างนอกทุกอย่างจะเป็นเช่นนี้ ไม่ว่าจะแลกลูกเพื่ออาหารหรือจะการฆ่าทารุณโหดเหี้ยมในโลกภายใต้เทพเจ้าล้วนมีให้เห็นอยู่ทั่วทุกที่ทุกเวลา และตอนนี้ในใจของสวีชิงก็มีจิตสังหารกลุ่มหนึ่งปะทุขึ้นไม่หยุดเหมือนในตัวเขามีดาบคมเล่มหนึ่งกำลังแผ่จิตสังหารท่วมฟ้าดินออกมาอย่างบ้าคลั่งจะพุ่งทะลุร่างของเขาออกมาคิดจะระบายอารมณ์ในฟ้าดิน สวีชิงร่างสั่นสถาน นั่งอยู่อย่างนั้นสวีชิงสูดลมหายใจเข้าลึกมองนายกองที่ใบหน้าฉายความเป็นห่วงอยู่เบื้องหน้าเสียงของเขาเปลี่ยนมาแหบแห้งเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวเอ่ยเสียงเบาขึ้นว่า ข้าไม่เป็นไร สวีชิงพูดพลางก้มหน้าถือแผ่นหยกสีแดงเอาไว้ในมือฝืนให้ตัวเองสงบนิ่งตรวจสอบอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่านายท่านเจ็ดมีเส้นสายที่กว้างขวางและความสามารถเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในแผ่นหยกของเขาจึงไม่ได้แค่บอกการตายของปรมาจารย์ไปเท่านั้นกระทั่งว่ายังมีเบาะแสที่ฝ่ายดินแดนผืนอินทนิลสืบมาและข้อมูลของฆาตกรด้วย สาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไรตอนนี้ยังไม่มีใครรู้แต่ในแผ่นหยกบอกว่าหลังจากที่ปรมาจารย์ไปถูกลอบสังหารตายแล้วตัวเขาและสถานที่ที่เขาพักอาศัยไม่มีอะไรหายก็มีเพียงตำรับยาลูกกลอนส่วนท้ายของลูกกลอนจันทราทนงที่หายไป นี่เป็นวัตถุที่มีคนเปิดออกมาได้จากกล่องปรารถนาเมื่อไม่รู้กี่ปีก่อนเป็นสิ่งที่มาจากศักราชที่แล้วบันทึกไว้บนหนังสัตว์ไม่ทราบชนิดลูกกลอนที่พรรณนาบนนั้นไร้ศีลธรรมจรรยาโหดร้ายเป็นอย่างยิ่ง ลูกกลอนจันทราธนงตัวยาหลักคือบุคคลที่เป็นอัจฉริยะโดดเด่น3คนเป็น1ตำรับต้องใช้6ตำรับหลอมพร้อมกันสุดท้ายหลอมเป็นลูกกลอนเลือด1เม็ด ลูกกลอนเม็ดนี้กลืนกินลงไปก็จะทำให้คนธรรมดาพลิกชะตาเปลี่ยนไปกลายเป็นอัจฉริยะ ปรมาจารย์ไปบังเอิญได้ส่วนท้ายของตำรับยามาคิดว่าลูกกลอนนี้เหี้ยมโหดเหลือคณาเดิมคิดจะทำลายทิ้งแต่เนื่องจากมันมีคุณค่าทางด้านเภสัชวิทยาในระดับหนึ่ง ดังนั้นจึงเก็บสะสมเอาไว้คนนอกรู้ไม่มาก ส่วนตัวตนโดยละเอียดของคนร้ายแผ่นดินผืนอินทนิลก็กำลังสืบเช่นกัน นายท่านเจ็ดไม่อาจรู้รายละเอียดไปได้มากกว่านี้แต่อาศัยเส้นสายที่แผ่นดินผืนอินทนิลของเขาจึงสืบเบาะแสอะไรมาได้บ้าง คนร้ายไม่ใช่เผ่ามนุษย์แต่เป็นเผ่าแปลกประหลาดที่หาได้ยากในทะเลต้องห้ามเผ่าพันธุ์หนึ่งชื่อว่าเผ่าพรางมารยา เผ่านี้ที่ชื่อว่าเป็นเผ่าอมตะใช่ว่าจะไม่ตายจริงๆทว่าความสามารถแปลกประหลาดของเผ่าทำให้คนนอกยากที่จับหรือฆ่าให้ตายได้โดยสมบูรณ์เพราะทุกครั้งที่พวกมันตายก็จะไปฟื้นคืนชีพในร่างของสิ่งมีชีวิตที่เคยทำสัญลักษณ์เอาไว้ทันที แม้ทุกครั้งจะฟื้นคืนชีพแต่ล้วนมีการผลาญพลังทั้งนั้นทว่าก็ไม่ได้มากเท่าใด นี่สร้างความยุ่งยากเป็นอย่างมากให้กับการสืบคดีของฝ่ายผืนอินทนิลนอกจากนั้นสถานการณ์ของผืนอินทนิลซับซ้อนตระกูลต่างๆในดินแดนมีการต่อสู้กันเรื่องผลประโยชน์ทั้งในที่ลับและที่แจ้งและในตอนที่ปรมาจารย์ไปมีชีวิตอยู่เขามีคุณค่าอย่างมากคนจำนวนไม่น้อยได้รับพระคุณจากเขา แต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเขาเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเป็นชายชราใกล้ฝั่งแล้วคนหนึ่งเท่านั้น และคนธรรมดาต่อให้มีคุณูปการมากสักเพียงใดในสายตาของผู้บำเพ็ญโดยเฉพาะในสายตาของผู้มีอำนาจที่ความคิดคร่ำครึพวกนั้นในดินแดนสีม่วงก็ล้วนต่ำตมทั้งสิ้น ก็แค่เครื่องมือเท่านั้น ดังนั้นหลังจากปรมาจารย์ไปตายฝั่งผืนอินทนิลแม้จะโกรธเดือดดาลแม้จะตรวจสอบแต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ทุ่มเทจริงจังเป็นพิเศษส่วนคนที่เคยได้รับบุญคุณจากเขาก็ไม่ได้ลงมือเท่าใดนัก คนจากไปชาก็เย็นชืดโดยเฉพาะในกลียุคที่โหดเหี้ยมก็ยิ่งเป็นเช่นนี้ แต่พวกเขาก็ยังปิดกั้นการส่งข้ามไปยังภายนอกทั้งหมดในดินแดนผืนอินทนิลและแจ้งลัทธินอกวิถีแนวเทือกเขาสัตธรรมและสำนักเจ็ดเนตรโลหิตให้ปิดกั้นการส่งข้ามเช่นกัน ทำเรื่องพวกนี้เสร็จสิ้นความสนใจของผืนอินทนิลก็แทบจะอยู่ที่มรดกวิถียาลูกกลอนของปรมาจารย์ไปต่อให้เป็นตระกูลไปก็มีความเห็นต่างต่อเรื่องนี้เช่นกันบางส่วนคิดว่าต้องแก้แค้นบางส่วนนั้นเริ่มแบ่งผลประโยชน์ นี่ก็คือดินแดนผืนอินทนิล และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมทั้งที่แผ่นดินผืนอินทนิลเป็นคนทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณที่แท้จริงแต่ตอนนี้กลับเป็นได้เพียงแค่ขั้วอำนาจเท่านั้นความคร่ำครึและความคิดที่ปิดกั้นของพวกเขาอย่างรากลึกฝังแน่น ดังนั้นถึงได้มีแผ่นหยกสีแดงของนายท่านเจ็ดตัวเขาไม่สามารถเดินทางกลับไปได้เรื่องนี้จึงมอบให้กับนายกองเพราะทั้งทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณคนที่เข้าใจทะเลต้องห้ามที่สุดก็มีเพียงยอดเขาลำดับ7แห่งสำนักเจ็ดเนตรโลหิตแล้ว และยิ่งมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่เชี่ยวชาญการค้นหาและสืบสวนต่อพวกต่างเผ่าในทะเลต้องห้าม ปกติการล่อสังหารเช่นนี้จำนวนของฆาตกรไม่มีทางมีจำนวนมากรวมกับเอกลักษณ์ของเผ่าพรางมารยาแล้วเป็นไปได้อย่างมากว่าจะมีแค่คนเดียวอีกทั้งพลังบำเพ็ญก็น่าจะไม่ใช่ระดับแก่นลมปราณ เพราะค่ายกลของผืนอินทนิลมีการควบคุมและสะกดผู้บำเพ็ญระดับแก่นลมปราณที่มาจากภายนอกรุนแรงมากผู้บำเพ็ญต่างเผ่าระดับแก่นลมปราณมาความเป็นไปได้ที่จะถูกจับได้มากกว่าระดับสร้างฐานที่ไม่ค่อยเป็นที่สนใจ ดังนั้นครั้งนี้สำหรับคนสำนักเจ็ดเนตรโลหิตที่เดินทางไปสืบเรื่องแผ่นดินอินทนิลก็มีเงื่อนไขคล้ายๆกันคือผู้บำเพ็ญระดับแก่นลมปราณไม่อาจเข้ามาได้และหากเป็นข้าไปข้าก็จะสืบหาจากไอพลังประหลาดที่แฝงอยู่ในกลิ่นอายทะเลต้องห้ามร่วมกับใช้อาวุธเวทพิเศษบางอย่างแยกแยะขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งนอกจากนี้ข้าก็ไม่แน่ใจว่าการปิดกั้นของผืนอินทนิลจะดำเนินนานเท่าใด ในเมื่อตระกูลของผืนอินทนิลมีมากมายตระกูลไปเป็นเพียงแค่หนึ่งในนั้นเท่านั้น นายกองมองสวีชิงพลางเอ่ยเสียงเบา ข้าไปสวีชิงเงยหน้าพูดออกไปอย่างสงบนิ่ง ประโยคนี้ไม่มีคลื่นอารมณ์ใดๆทั้งนั้นแต่นายกองกลับสัมผัสได้ว่าในตัวเขามีลมพายุที่ใกล้จะระเบิดออกมาแล้วเต็มที สวีชิงอีกครู่หนึ่งข้าจะเปิดจุดส่งข้ามลับแห่งหนึ่งให้เจ้าเพื่อสะดวกกลับมาหลังจากเจ้าหาฆาตกรเจอก็สามารถไปที่นั่นได้และส่งข้ามกลับมา ส่วนประเด็นสำคัญของการว่าจ้างข้าก็คือ ประเด็นสำคัญคือหาฆาตกรตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังสวีชิงทะยานขึ้นกลางอากาศมือขวาสะบัดท่ามกลางเสียงครึนครันของมหาสมุทรเรือใหญ่เวทของเขาก็กระพริบแสงสวีชิงเก็บมันลงไปทันทีเขาอยู่กลางอากาศก็ไม่ได้หยุดนิ่งแม้เพียงเล็กน้อยมุ่งหน้าไปที่ค่ายกลส่งข้ามของสำนักเจ็ดเนตรโลหิต แม้ทุกอย่างจะถูกปิดกั้นแต่ถือแผ่นหยกทำการส่งข้ามทางเดียวครั้งหนึ่งก็ยังสามารถทำได้อยู่ และในใจสวีชิงตอนนี้มีทั้งจิตสังหารและความร้อนรนผสมด้วยกันอยู่ตลอดเกิดเป็นความกดดันที่ยิ่งลึกลงไปในใจทำให้ความเร็วของเขาน่าตื่นตะลึง และเสียงแหวกอากาศที่เกิดขึ้นจากความเร็วระดับนี้ของเขาก็ทำให้คนที่มองเห็นในเมืองหลักเจ็ดเนตรโลหิตต่างใจสั่นสะท้านตื่นตกใจกันไปทุกคน เสี้ยวพริบตาต่อมาเงาร่างของสวีชิงก็มาปรากฏอยู่ที่ค่ายกลส่งข้ามของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยในเสี้ยวพริบตาที่ร่างของเขาลอยต่ำลงมาก็มายืนอยู่ในค่ายกลส่งข้ามแล้ว เมืองหลวงผืนอินทนิลสวีชิงใบหน้าไร้อารมณ์เอ่ยเสียงต่ำทุ้ม ลูกศิษย์ที่รับผิดชอบส่งข้ามข้างๆจำตัวตนของสวีชิงได้จึงรับคำสั่งเริ่มปรับทันทีหลังจากชั่วสามอึดใจจากแสงค่ายกลที่กระพริบส่องเงาร่างของสวีชิงที่อยู่ในนั้นก็หายไปทันที ระลอกค่ายกลส่งข้ามแผ่ไปทั่วทุกทิศท่ามกลางเสียงดังเลื่อนลั่นจากการหายไปของสวีชิงทางนายกองทางนั้นก็มาถึงอย่างรวดเร็ว ยืนอยู่นอกค่ายกลส่งข้ามเขามองไปทางที่ไกลพลางถอนหายใจออกมายาวๆสำหรับเรื่องระหว่างสวีชิงกับปรมาจารย์ไปเขาเองก็ได้อ่านจากม้วนเอกสารหลังจากที่ได้เป็นเจ้ากรมข่าวกรองและก็รู้ว่าในเรื่องนี้ความจริงแล้วตาแก่ก็มีประโยชน์มาก เป็นสวีชิงที่ตาแก่แนะนำและทางปรมาจารย์ไปสุดท้ายก็ยอมรับสวีชิงอย่างหาได้ยาก ดังนั้นเรื่องนี้นายกองรู้ว่าตัวเองไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะเขารู้สึกว่าสวีชิงก็ไม่อยากให้คนอื่นเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเช่นกัน ตอนนั้นข้าก็เคยมีความรู้สึกคล้ายๆกันเหมือนกันข้าในตอนนั้นอยากจะอยู่คนเดียวในแววตาของนายกองฉายแววย้อนความทรงจำความเศร้าโศกเหมือนผุดขึ้นมาจากส่วนลึกในหัวใจใหม่อีกครั้งแต่เสี้ยวขณะต่อมาก็ถูกฝืนสะกดมันกลับลงไป จากนั้นเขาก็มองไปรอบๆยิ้มพลางพูดขึ้น ทุกท่านที่นี่กรมข่าวกรองใช้แล้ว จากเสียงของเขาที่ดังออกมาค่ายกลของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตแห่งนี้ก็เปลี่ยนมาว่างโล่งทันทีลูกศิษย์กรรมข่าวกรองเข้าควบคุมจากนั้นนายกองก็สูดลมหายใจลึกเงยหน้ามองท้องฟ้า ด้วยฐานะอันดับรายชื่อที่3แห่งสำนักเจ็ดเนตรโลหิตด้วยสิทธิอำนาจลูกศิษย์คนโตแห่งยอดเขาลำดับ7ตำแหน่งเจ้ากรมข่าวกรองแห่งยอดเขาลำดับ7ยื่นขอใช้ค่ายกลใหญ่สำนักปิดกั้นค่ายกลส่งข้ามทั้งหมดของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตปิดกั้นท่าเรือสำนักเจ็ดเนตรโลหิต เรือต่างเผ่าทุกลำที่สัญจรไปมาในสำนักเจ็ดเนตรโลหิตห้ามมิให้ออกจากท่าเรือห้ามมิให้เข้าท่าเรือ จากเสียงของนายกองที่ดังออกมาค่ายกลทั้งสำนักเจ็ดเนตรโลหิตส่งเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นไม่นานนักบนยอดเขาลำดับ6ก็มีจิตเทพทางหนึ่งส่งมา นายกองประสานหมัดโค้งคารวะไปทางยอดเขาลำดับ6เอ่ยเสียงต่ำทุ้ม อาจารย์ลุง6ศิษย์มีหลักฐานและการคาดเดาในระดับหนึ่งบางทีอาจจะสืบเรื่องที่ศิษย์พี่เฉินถูกทำร้ายในตอนนั้นได้ขออาจารย์ลุงโปรดอนุญาตให้ศิษย์ปิดสำนัก ยอดเขาลำดับ6พลันปะทุพลังท่วมฟ้าออกมาทำให้ฟ้าดินเปลี่ยนสีลมเมฆกันโชกหอบม้วนหลังจากนั้นก็มีเสียงต่ำทุ้มดังมา อนุญาต นายกองก้มศีรษะโค้งคารวะสุดตัวเอ่ยพึมพำในใจ อาชิงน้อยสิ่งที่ศิษย์พี่ทำได้ก็มีเพียงเรื่องแบบนี้พวกนี้เท่านั้นแล้วหวังว่าเจ้าจะสืบเรื่องได้ราบรื่นเรื่องนี้ความรู้สึกแรกที่ข้ามีคือไม่ธรรมดามากๆลูกกลอนจันทราทนงหรือ หลายปีมานี้อัจฉริยะที่หายไปในทะเลมีจำนวนไม่น้อยเลย นายกองหรี่ตาแววตาล้ำลึก
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก